สวัสดีครับ พบกับผมนะเบิร์ดประสิทธิ์ศรีทุ่งสิริครับนะนิสิต
สวัสดีค่ะ
ปริญญาโทรุ่นสิบเอ็ดนะฮะ สาขาวิชานะครับพุทธจิตวิทยาที่มจรนะครับนะวันนี้นะฮะได้มีโอกาสนะครับมาสัมภาษณ์นะครับอาจารย์เปิ้ลหรือดรเปิ้ลปฏิตาวิเศษบุภากุลนะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์หรือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับเกี่ยวกับการพูดให้แรงบันดาลใจกับหนังสือพลังคำพูดของดรเปิ้ลนะครับนี่ฮะเดี๋ยวชวนครับนะฮะนี่นะเป็นหนังสือนะฮะเกี่ยวกับหนังสือพลังคำพูดนะครับ แล้วก็เป็น นักเขียนด้วยใช่ไหมฮะนักเขียนนะครับ
เป็นหนังสือ bestseller ค่ะ
ครับเป็นหนังสือ bestseller ด้วยนะครับนะฮะก็วันนี้นะฮะได้มีโอกาสนะฮะมาสัมภาษณ์นะครับ เดี๋ยว ให้อาจารย์เปิ้ลนะครับ ให้สัมภาษณ์นะครับ เกี่ยวกับการที่เรา การพัฒนาศักยภาพมนุษย์นะฮะเอาสามหัวข้อสั้นๆนะครับ ว่ามีแนวคิดยังไงบ้างนะครับเราเข้าคำถามแรกเลยนะครับนะฮะคำถามแรกครับ การพัฒนาศักยภาพมนุษย์ควรเป็นอย่างไรบ้างครับอาจารย์เปิ้ลครับ
การพัฒนาศักยภาพมนุษย์นะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะต้องเป็นคนเก่งหรือเปล่านะคะ แต่ว่าขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยกล้าหรือเปล่าที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ แล้วก็มีแรงบันดาลใจภายในว่าเราจะต้องออกจากจุดเดิมให้ได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรู้จักในการตั้งเป้าหมาย ถ้าเราไม่มีเป้าหมายให้กับชีวิตเนี่ยก็เหมือนเรือที่จะไม่มีหางเสือเนาะก็จะไปเรื่อยๆนะคะอาจารย์เปิ้ลมีคำพูดอยู่คำหนึ่งที่อาจารย์เปิ้ล trust ใจแล้วก็ประทับใจมากแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับลูกศิษย์นะคะหลายๆท่านเนาะซึ่งมีคนติดตามเนี่ยนะคะก็เกือบ สองแสน คนนะคะใน Facebook นะคะรวมถึงมีคนติดตามทั้งทาง
โอ้ครับ
YouTube ทั้ง TikTok เนี่ยนั่นคือคิดจะไปดวงจันทร์อย่าหยุดแค่หน้าประตูบ้านค่ะ
โอ้เป็นคำพูดที่ดีมาก
แล้วบางคนบอกว่ามันหมดความพยายามระหว่างทางเนี่ยเราต้องเดินหน้าต่อไปหยุดเมื่อไหร่หยุดเมื่อสำเร็จเพราะฉะนั้นพอเรามีศักยภาพเนี่ยคนเก่งไม่กลัวนะคะเรากลัวคนที่มีความเพียรความขยันพอเวลาที่เรามีความเพียรความขยันเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไปดวงจันทร์เนาะเดินทางมันมีทั้งน้ำตา
ครับ
มีทั้งความเสียใจเราต้องให้กำลังใจตัวเองอยู่ตลอดเวลาและแน่นอนค่ะว่าพอมาถึงจุดนึงเนี่ยเราแทบไม่รู้ตัวเลยนะคะว่าถึงแม้เราอาจจะไปไม่ถึงดวงจันทร์แต่เราเนี่ยก็ขาลอยพื้นและอยู่ท่ามกลางหมู่ดาวเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นนะคะ keep moving forward จงเดินหน้าต่อไปหยุดเมื่อสำเร็จคนกลัวคนกลัวคนเก่งไหมไม่กลัวค่ะกลัวคนขยันค่ะ
โอ้นี่ครับเป็นข้อแรกครับเป็นยอดเยี่ยมมากนะครับข้อต่อมาครับข้อที่สองครับทักษะด้านไหนที่ จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ครับอาจารย์เปิ้ลครับ
ทักษะด้านการสื่อสารกับตัวเองข้างในค่ะหรือว่า self talk นั่นเองถ้าเราทุกคนเนี่ยมี self talk หรือว่าการพัฒนาตัวเองจากภายในเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะทำสำเร็จหรือทำไม่สำเร็จด้วยคำพูดของเราคนที่รู้สึกว่าตัวเองทำไม่ได้ก็จะบอกว่าเราทำไม่ได้หรอกเขาก็จะไม่มีความพยายามในการทำอะไรเพื่อให้ตัวเองสำเร็จเลยแต่คนที่ตัดสินใจว่าเราทำได้เขาจะพยายามหาเหตุผลมา support ตัวเขาว่าทำไมเขาถึงควรทำได้เรียกว่าสร้างคุณสมบัติเพื่อให้รับโอกาสนั้นไม่ได้รอให้ฟ้าดินมามอบให้เขาแต่ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะคนเพราะฉะนั้นพอเขาเนี่ยได้ self talk ได้คุยกับตัวเองทุกวันทุกวันว่าเอาล่ะฉันต้องการความสำเร็จตรงนี้นะเพราะฉะนั้นคุณพูดยังไงกับตัวเองมันก็จะกลายเป็นความสำเร็จในชีวิตคุณการพัฒนาศักยภาพคือการสื่อสารกับตัวเองนะคะอาจารย์เปิ้ลแนะนำให้ self talk ทุกวันกับตัวเองนะคะว่าฉันทำได้ฉันทำได้ฉันเป็นคนเก่งฉันเป็นคนที่มีความสามารถฉันเป็นคนที่มีศักยภาพไร้ขีดจำกัดค่ะ
ครับผมอ๋อ เอ่อการที่เรา self talk ตัวเองเนี่ยมันอยู่ในเล่มของเอ่อของอาจารย์เปิ้ลด้วยใช่ไหมครับนะฮะ
ใช่ค่ะเรื่องของพลังคำพูดแล้วก็การ self talk พูดกับตัวเองค่ะ
โอ้โหนะฮะอยู่ในงานวิจัยของอาจารย์เปิ้ลด้วยนะครับนะข้อสุดท้ายครับข้อสุดท้ายก็คือเราพัฒนาศักยภาพตัวเองเพื่ออะไรครับ
เราพัฒนาศักยภาพตัวเองเพื่อพิสูจน์ตัวเองกับตัวเองค่ะตอนนี้สังคมเราเป็นกันมากเลยคือพยายามจะหาการยอมรับจากคนอื่นทำให้ขาดเรื่องของ self esteem คือการยอมรับตัวเองเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะหกล้มบาดเจ็บนะคะหรือว่าคุณจะประสบความสำเร็จสุดท้ายแล้วคุณต้องยอมรับตัวเองคนอื่นไม่รักเราไม่เศร้าเท่าเราไม่รักตัวเองคนอื่นไม่ให้โอกาสเราไม่เศร้าเท่าเราไม่ให้โอกาสตัวเองเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องร้องขอการยอมรับจากคนอื่นจงเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราก็เป็นคนหนึ่งแหละที่ประสบความสำเร็จได้แล้วคุณก็เดินหน้าต่อไปตรงนี้คุณจะไม่ต้องการฟังเสียงจากข้างนอกฟังเสียงจากข้างในว่าคุณทำได้คุณสำเร็จได้จำไว้นะคะตั้งเป้าหมายใหญ่ให้เกินจริงเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเราต้องรู้ได้นะคะว่าเราสามารถทำได้เพราะศักยภาพเราไปถึงศักยภาพมนุษย์เป็นศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดยิ่งคุณตั้งเป้าหมายใหญ่ให้เกินจริงไว้นะคะต่อไปคุณก็จะรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่ยากเกินไปสำหรับคุณค่ะอาจารย์เปิ้ลก็อยากให้กำลังใจพวกเราทุกคนนะคะจำไว้นะคะไม่มีอะไรโลกใบนี้ที่คุณทำไม่ได้สำเร็จไม่ได้คุณเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ
เอาละครับนะก็จบไปนะฮะก็คือการสัมภาษณ์ให้สั้นๆนะครับซึ่งได้มุมมองแล้วก็ได้แนวคิดวิธีการต่างๆนะครับเกี่ยวกับเอ่อ mindset ด้วยนะครับแล้วก็พลังคำพูดของอาจารย์เปิ้ลเพื่อจะให้แนะนำนะฮะให้กับทางนิสิตปริญญาโทแล้วก็คนที่รับฟังได้ทราบกันนะครับนะสุดท้ายนี้นะครับอาจารย์เปิ้ลครับคำคมเลยไหมครับเพื่อที่จะสร้างเอ่อ inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจให้กับทางนิสิตครับ
จำไว้ค่ะหนทางแม้ยาวไกลเดินมันก็ไปยังไงก็ถึงนะคะขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ประสบความสำเร็จในงานศึกษาครั้งนี้ค่ะจบเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์เปิ้ลครับขอบคุณมากๆเลยนะครับก็จบไปแล้วครับก็ได้คำคมแล้วก็ได้แนวคิดจากอาจารย์เปิ้ลหรือดรเปิ้ลปณิตาวิเศษบุปผากุลครับแล้วพบกันใหม่ใน